แต่ว่าธรรมของฆราวาสสี่อย่าง เรื่องธรรมฆราวาสนี่ผมจะขอพูดแต่เบาๆเพราะไม่ใช่ระดับพระฆราวาสมีกิจการมาก คือหนึ่งสัจจะความซื่อสัตย์แก่กัน ต้องมีการซื่อสัตย์สุจริตต่อกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข ธรรมะนี่แปลว่าทรงไว้ซึ่งความดีนะ ที่ฆราวาสเนี่ยที่ที่จะดีได้จริงๆต้องปฏิบัติในกฎสี่ประการ คือสัจจะมีความซื่อตรงต่อกัน สองธรรมะรู้จักข่มใจของตนเมื่อเวลาอะไรไม่ชอบใจนิดๆหน่อยๆพออดใจได้ก็นิ่งไว้ อย่าเพิ่งวู่วามจะเป็นเครื่องขัดใจซึ่งกันและกันถ้าลงโกรธกันซะแล้วมันดีกันยาก สามขันติอดทนต่อความยากลำบาก หรือต่อถ้อยคำที่ไม่เป็นที่ถูกใจตน สี่จาคะสละปันสิ่งของของตนให้แก่คนที่ควรให้ปันนี่เป็นปัจจัยของความรัก ถ้าเป็นนั้นว่าใครก็ตามทรงสัตย์นะทรงคุณธรรมสี่ประการนี้แล้วก็จะเป็นคนที่มีความสุข คือธรรมะทรงไว้ซึ่งความดีเมื่อความดีมีที่ไหนความสุขมันก็มีที่นั่น